อ่ะสวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเสียงนะครับปรีตัวนี้นะครับตัวสีแดงๆเนี่ยนะครับนะของยี่ห้อเคฟล่านะครับรุ่น เค เจ็ด เจ็ด หก นะครับ เค เจ็ด เจ็ด หก นะครับนะ ตัวนี้เป็น แยกซับอิสระตัวเครื่องสีแดงอย่างนี้เลยนะครับนะ ตูดธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับนะ นะครับว่ามันจะเสียงดีสักแค่ไหนวันนี้เรารีวิวกันนะฮะ นอกสถานที่นะครับนะเพราะว่ารีวิวในสถานที่ไม่ได้นะครับพอดีว่านะมีคนร้องเรียน <laughs> ว่าร้านผมนะเปิดเพลงเสียงดังนะครับนะนะครับนะเดี๋ยวเราวันนี้เรารีวิวนอกสถานที่กันนะครับนะ เพื่อความครบถ้วนในอรรถรสนะครับในการฟังเสียงเพลงใครที่มีหูฟังรบกวนใส่หูฟังฟังเสียงกันด้วยนะครับมาตัดสินกันเอานะครับว่าปรีเสียงดีหรือไม่ดีนะครับ ผมจะไม่บอกว่าเสียงดีไม่ดีให้เพื่อนฟังเอานะครับว่ามันเสียงดีไม่ดีผมจะเปิดเพลงเดียวกันทั้งหมดเลยเรามาฟังเสียงกันครับ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าคงเก้อคำคืนฉันนอนละเมอคำคืนฉันนอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนางเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง
ใครมีหูฟังรบกวนใส่หูฟังด้วยนะครับ
โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยกันทำไร นา ข้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้ขวัญตาอยู่เคียงข้างกายขวัญตาอยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายที่บนจันทราเหมือนตายายที่บนจันทรา เดือนดาวฉันทนเหน็บหนาวมาคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบรีพี่คงต้องร้าวร้อนอะเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโทษเราแค่เพียงชาวดินโทษเราแค่เพียงชา วดินช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
อ่ะโอเคนะครับ ฟังแค่นี้พอนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับนะ ไปดูปรีของเรากันดีกว่านะครับนะ นี่นะฮะ เป็นปรีตัวนี้นะครับนะ ของเคฟล่ารุ่น K เจ็ด เจ็ด หก นะครับ แยกซับอิสระตูดธรรมดาราคา หกร้อย บาทรวมส่งไปเลยครับนะ เสียงไม่ดีไม่ดีก็ดูเอาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ตูมตามซาวด์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ